หนูจ๋า
ครับอ่ะ
วันนี้อะไรลูกไม่เอาแบบว่ากะเพราไม่ใส่กะเพรานะไม่เอานะไม่เอา
ก็คือเดี๋ยวนี้คือไม่ได้แล้วใส่แบบสั่งแล้วเอากะเพราออกให้หน่อยไม่ได้เลย
โทษนะลูกบ้านแม่มึงเคยทำไหมคะ
โอ้เดี๋ยวนี้เจ๊เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาดีๆจะไปสั่งจะกินอะไร
นั้นเอากะเพราหงไม่ใส่ถ้วย
กะเพราหงไม่ใส่ถ้วยได้เอ้ยมึงล้อบอลหัวไอ้สัตว์
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะเอาดีๆค่ะเอาอะไรคะ
เอา งั้นเอามาม่าไม่ใส่เส้น
มาม่าไม่ใส่เส้นได้เลยไปแดกบ้านพ่อบ้านพ่อมึงนะคะมาม่าไม่ใส่เส้นมึงบ้าปะเนี่ย เกม เอ้ามึงหลอนไปวะ
เฮ้ย
ผมต้องการผัดกะเพราแอลกอฮอล์
เออ
พริกแกงดีกรี
เออ
ผัดหมี่เบียร์ครับ
เออ
แล้วก็ลาบโซจูอย่างละที่ครับ
เมาป่ะลูก
ไม่ได้เมาผมแค่เศร้า
กะเพราอะไรนะ
กะเพราแอลกอฮอล์
กะเพราแอลกอฮอล์
ผัดพริกแกงดีกร
ผัดีพริกแกงมีดีกรีด้วย
ผัดหมี่เบียร์ครับ
เบียร์ครับครับเบียร์
ลาบโซจู
ไอ้หนูนี่แฮงค์มาเลยนะมันมีที่ไหนล่ะลูกไอ้ผัดอะไรนะไอ้แอลกอฮอล์มันไม่มีนะลูกเราละเมาหรือเปล่าท่านแน่ช้ำใจละสิเฮ้ยอย่า
คือ
บ้าบอลจริงๆเลยเชียร์เอ้าเดี๋ยวป้าจะกระทะทุบหน้าหนูเลยนะเลยนะ
ผมจะบอกป้าว่า ผมเสียใจทีมผมเนี่ยที่ผมรักเนี่ย
ทำไม
จากลุ้น4แชมป์เนี่ยตอนนี้แข่งลีกครับก็ลำบากแล้วนะ
ลิครับมึงได้ไปแล้ว
แล้วตอนนี้ FA ครับไม่น่าจะรอดเรื่องเจ้าของทีมเกลเซอร์ก็ไม่เคลียร์ไม่เจรจาสักทีแฮร์รี่เคนเนี่ยไม่จะมาทัวร์กับไทยแล้วก็ไม่คุยให้เรียบร้อยผมเซ็ง
หนู อย่ามองโลกในแง่ร้ายค่ะทีมป้าเละมาตลอดทั้งซีซั่นใครเห็นก็ว่าแย่ไปตบแมนยู7 ลูก 7 ลูก เนี่ยมันยังทำได้เลยลูกอย่าไปเศร้าหนูอาจจะชนะซิตี้ก็ได้ไงแล้วไปเมาเนี่ยมันเสียสุขภาพรู้ไหมคะ
ไม่เอาเอาตามนี้
อาการแย่แล้วหน้าคุณไม่ใสแล้วไม่ได้แล้วนะลูกไม่ได้นะอย่างเงี้ยไม่เอานะลูก
ฟังผมว่าผมอยากกินนี้ตำซัวน้ำปั่นไม้สมันไม้องุ่นแล้วก็วุ้นยาดอง
แป๊บนึงไปแดกยาดองไปเลยไม่ต้องทำให้กูหรอก
ทำให้ผมหน่อยได้ไหมป้าไปร้านอาหารจริงปะเนี่ย
อาหารตามสั่งอ่ะดูดิ
คือทำให้ได้แต่ว่าอาหารมันไม่ healthy เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือ you จะกินหนูอยากกินแอลกอฮอล์กินได้แต่ว่าป้าแถมอย่างอื่นด้วยได้ไหม
โอ้โห
อะไรของป้าเนี่ย
โอ้
มีของดีให้ได้ใช้อยากหายแห้งไหม
ต้องทำยังไงอะป้า
อ้าวง่ายนิดเดียวนี้เลยค่ะ
ฮะ
สิ่งที่ป้ามีตอนนี้คือโพคาริสเวทเครื่องดื่มดีๆที่มีองค์ประกอบใกล้เคียงกับของเหลวในร่างกายที่จะช่วยให้หนูไม่แห้งนะคะก่อนนอนในสักขวดหนึ่งกึ๊บตื่นเช้ามากึ๊บหายแห้งตัวนี้จะช่วยเติมแต่ไม่ได้เติมแบบที่หนูเติมอันนี้เติมน้ำที่เราเสียไปจากการดื่มแอลกอฮอล์ลูกอีกทั้งมันยังดูดแล้วมันก็ซึมได้ทุกกิจกรรมเลยนะไม่ว่าจะเป็นขับรถทางไกลอย่าเพิ่งคิดไกลค่ะหรือว่าจะเป็นลมแดดอ๋อนอกไปหรือว่ารู้สึกโอ๊ยคันเนื้อคันตัวอยากนวดอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ใช่แค่เฉพาะออกกำลังกายนะลูกเราหาง่ายมากมาร้านป้าก็มีแต่ว่าถ้าจะให้ดีเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะอ้าวหรือว่าขี้เกียจเมาแฮงอยู่บนนอนอยู่บนเตียงสั่งผ่านออนไลน์เลยค่ะ
เฮ้ย
Shopee Lazada เขาก็มีนะลูก
โอ้โห ขอผมลองเลยสิป้า
อาจจะได้หายแฮงเราเลยเลยเขาบ้วนใส่ปากมึงไง
โอ้
สดชื่นจังเลยฮะ
เอาหุ้ยปากลิสเวต
โพคารี่สเวต